ธีรภาพ ขันหาร ปัณฑิตา สาย นันนภัทร พรหมปึ๊ด
ตอนนี้นะคะเราก็จอดรถไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันฝนตกอีกวันหนึ่งวันนี้นะคะ จะมีการรับเกียรติบัตรนักเรียนเรียนดีค่ะ ซึ่งน็อตอยู่ม.3 แล้วนะคะ แต่ก็จะได้รับเกียรติบัตรของม.2 ที่ได้ทำความดีเอาไว้เนาะ น็อตได้เกรดเฉลี่ยประมาณ 3.8 นะคะ ห้องน็อตก็จะได้ 11 คนเนี่ยแต่ห้องอื่นก็จะได้กันเยอะเหมือนกันนะคะศาสตร์นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ เขาอนุญาตให้ผู้ปกครองเนี่ยสามารถอยู่ที่เซนต์ปีเตอร์กับตึกอัสสัมนะคะ เดี๋ยวน็อตบอกว่าให้เราไปอยู่ที่ตึกเซนต์ปีเตอร์ดีกว่า ก็คือเป็นตึกหน้าเลยนะคะมีการถ่ายทอดสดกันที่ใต้ตึกนะคะ เราก็จะสามารถอัดคลิปวิดีโอที่ใต้ตึกได้เท่านั้นนะคะ วันนี้ไม่สามารถ เข้าตึกหลุยส์ได้ ไม่สามารถเข้าหอประชุมได้นะคะ เพราะว่าช่วงสถานการณ์โควิดอยู่ ซึ่งก็จะแยก บุคคลภายนอกนะคะ กับเด็กนักเรียนออกนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ปกครองก็จะอยู่ส่วนหนึ่งนักเรียนก็จะเข้าไปรับก็เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆด้วยค่ะ และตัวเราเองด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปที่ อาคารเซนต์ปีเตอร์กันเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะพวกเราคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็กำลังนั่งรอการถ่ายทอดสดนะคะ อยู่ที่ใต้โทรทัศน์นะคะ มาตั้งไว้ประมาณ 3-4 จุดนะคะ อยู่ที่ตรงใต้ตึกนะคะ ก็จะเป็นโทรทัศน์ที่ถ่ายทอดสดลงมาจาก อาคารหอประชุมนะคะ
ท่านผู้อำนวยการ คณะภราดา คณะผู้ร่วมบริหาร คณะกรรมการสมาคมผู้ปกครองและครู คณะกรรมการสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีเข้าสู่พิธีแล้ว ขอให้ทุกท่านยืนขึ้น เพื่อเป็นการต้อนรับประธานในพิธี ทั้งหมดตรง
สีแดงและขาวชาวเรานับถือ ต้องให้เขาลือสมชื่อชาติชายเกียรติเราจะน้อมมียอมสลายตลอดวันตายสีขาวกับแดงสีแดงและขาวคือดาวสวรรค์ เราจะรักกันตลอดชีวิต
ผู้อำนวยการ คณะภราดา คณะผู้ร่วมบริหาร คณะกรรมการสมาคมผู้ปกครองและครู คณะกรรมการสมาคมศิษย์เก่า โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี ขอต้อนรับทุกท่าน สู่พิธีมอบเกียรติบัตรเรียนดี ประจำปีการศึกษา 2562
ขอเชิญทุกท่านรับชมวิดีทัศน์แนะนำประธานในพิธีโดยพร้อมกันขอเชิญครับ
รองศาสตราจารย์นายแพทย์เดโช จักราพานิชกุล ศิษย์เก่าโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี เลขประจำตัว 3 รางวัลเกียรติบัตรเรียนดี นักเรียนที่รับรางวัลเกียรติบัตรเรียนดีคือนักเรียนที่มีความขยันหมั่นเพียร มีความวิริยะอุตสาหะ จะมีผลการเรียนอยู่ในเกณฑ์ดี โดยโรงเรียนมอบรางวัลในประเภทต่างๆให้กับนักเรียนที่มีคุณสมบัติ ดังนี้ 1. รางวัลเรียนดีประเภท Certificate ระดับมัธยมศึกษา คือนักเรียนที่ได้รับการประเมินผลของโรงเรียนตลอดปีการศึกษา โดยเป็นนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ต้องมีคะแนนรวบยอดของทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้เฉลี่ย 3.5 ขึ้นไป 2. รางวัลเรียนดีประเภทดิโพลมา คือนักเรียนที่ได้รับการวัดและประเมินผลของโรงเรียนตลอด 3 ปีการศึกษา ต้องเป็นนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และได้รับรางวัลเรียนดีประเภท Certificate ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 หรือเป็นนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ที่ได้รับรางวัลเรียนดีประเภท Certificate ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เกณฑ์ความสามารถในการรับรางวัลเรียนดีประเภทดิโพลมาระดับมัธยมศึกษาแบ่งออกเป็นดังนี้ ระดับ Excellence คะแนนเฉลี่ยทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้อยู่ที่ 4.00 ระดับ Very Good คะแนนเฉลี่ยทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้อยู่ที่ 3.75 ถึง 3.99 และระดับ Good คะแนนเฉลี่ยทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้อยู่ที่ 3.50 ถึง 3.74
ธรรมชาติ สกุลตรีวิทย์
นี่นะคะ จะเริ่มห้อง6แล้วค่ะ ที่สุวิวัฒน์
สุวิวัฒน์ สินสมบูรณ์
นี่คนแรกค่ะ
ธนาน อังสุวิรุณ
ธนานคนที่2ค่ะ
บุญยรัตน์ กิติโชติชยานนท์
จีจี้คนที่3ค่ะ
ธัญนันท์ กิติพันกุล
น้องเฟรมคนที่4ค่ะ
เบญญาภา รัตนบัณฑิตสกุล
คนที่5นะคะ
ณัฐนนท์ วงศ์รักไทย
คนที่6ค่ะ
นิชยานันท์ เกษมทรัพย์
คนที่7นะคะ
คุณัญญา สนทอง
คนที่8ค่ะ
พีรภาพขำหาญ
เย้ เตวานะคะ คนที่9นะคะ
ปันธิตา ใสสด
น้องเกรซคนที่10ค่ะ แล้วก็
นันนภัทร พรหมติ๊บ
น้องนอตคนที่11ค่ะ เลขที่ท้ายๆนะคะ
พลากร สวัสดิ์อรุณวงศ์
เย้ ทุกคนเก่งมาก ปรบมือ
อนัตตาผลศรีนาค
อันนี้ต่อไปก็เป็นห้อง7แล้วนะคะ แล้วก็จะจบ
อันนบโคสุริมงคล
การ ดูเด็กๆรับ
ตินทนัท
ประกาศ
เหรียญทอง
เกียรติบัตรเท่านี้เนาะ เดี๋ยวเราไปข้างนอกกันค่ะ
ณัฐกรบุตถาราม
ไปข้างนอก outdoor ไปดูเด็กๆกันต่อค่ะ ว่าเขาเฮฮากันขนาดไหนนะคะไปแล้ว
นิธิกรจิวัจน โรดม
ตอนนี้เด็กๆก็เลิกออกมาแล้วนะคะ ว้าว มีขนมด้วย ทำไมเขาได้ขนมมาด้วยล่ะ
แสดงว่ามีสปอนเซอร์ <laughs> ใช่ปะ เดี๋ยวหาน็อตก่อนนะ Where is the knot? แล้วน่าจะเลิกออกมาแล้วแหละ แต่ไม่รู้อยู่ไหนอีกแล้วค่ะทุกคน
นั่นไงเจอแล้วรวมตัวกับเด็กๆดีกว่า นี่ก็เป็นหญ้าเทียมนะคะ หญ้าเทียมจะไม่มีนกมาเกาะ
นี่ค่ะเด็กๆที่ได้รับรางวัลนะคะ จะอยู่ตรงนี้กันของ3/6นี่ค่ะเด็กชายน็อต โอ้โหเด็กๆตัวสูงเท่ากันหมดเลยอ่ะ เออเตวาหายไปไหนอ่ะ เปียก
เปียก แบบท่าน่าเกลียดบ้างอย่าท่าดีๆเยอะ
น่าเกลียด น่าเกลียดทำไม่เป็น <laughs> อย่าท่ารอ
เอาท่าน่าเกลียดบ้างท่าดีๆเยอะ
อันนี้ฝั่งคุณพ่อคุณแม่ค่ะที่มา
กระโดดนะกระโดดนะ
เหมือนเรียนจบแล้ว
เข้ามาไม่ช่วยกระโดด พี่ไปพี่ลูก
สวัสดีครับ เนอะ ตัวโตเท่านั้นเลยอ่ะ
เตเต ถ่ายกับน้องคนนี้หน่อยลูก น้องไปคนนู้นลูก กับน้องก่อนนะกับน้อง
หนึ่งสองสวัสดีค่ะ มาถ่ายด้วยกัน ใช่ใช่ไซส์เดียวกันเลย อันนี้น้องสาวเหรอคะ อ๋อ ได้รับเหมือนกันเก่งจังเลย
หนึ่งสองสาม
โอเค สวัสดีครับใครอ่ะ
อยากได้ diploma สีทอง diploma สีทองมันมีบางคนที่เป็น diploma สีนี่เนี่ย
diploma สีทองตั้ง3 ปีใช่ป่ะ
อันเนี้ยมันเป็นกรอบสีทอง
อ๋อ Congratulations น้องไปยืนจับกับบาร์เดอร์นะเราไปจับตรงนี้ต่อเขา ป่ะป่ะ ตอนนี้เราก็มาดูในกลุ่มของ STEM กันบ้างนะคะ เด็กๆที่ได้ certificate เยอะมากค่ะ ดูสิดูสิห้องเก่งค่ะ STEM นะคะห้องนี้นะคะ ยกห้องนะคะได้ certificate ยกห้องอ่ะ สุดยอด STEM น็อต STEM ก็ได้ยกห้อง สุดยอดอ่ะ ตั้งใจเรียนสุดขีด ถ้าใครไม่ได้ตกคนหนึ่งนี้แบบ วันนี้ใครคะ เพื่อนชื่อ ให้ทาย ให้ทาย
ที่นี่
อ๋อ สวัสดีค่ะนิ่ม เดี๋ยวได้ข่าวว่าต่อที่อื่นเหรออยู่เหอะ อยู่ไปเหอะอยู่ด้วยกัน จะได้น้องไม่ค่อยมีเพื่อนด้วย สวัสดีค่ะ
พอได้ก็บินจังเลย
อ๋อมีโดรนด้วยค่ะ มีโดรน ไม่ใช่มีโดรน โดรน จะมีไม่โดน
มีจักรจันทร์ยังจักรจันทร์